มา unbox กระเป๋าไปแข่งซีเกมกันค่ะทุกคน เราจะได้เสื้อวอร์มทั้งหมด สาม ตัวค่ะ มีสีขาว สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงน้ำเงินค่ะ ออกแบบได้สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นเสื้อคอปกทั้งหมด สาม ตัวนะคะ มี สาม สีเช่นกัน คือสีขาว น้ำเงิน แดง มีกางเกงวอร์มให้ทั้งหมด สอง ตัวค่ะ แล้วก็กระเป๋าเป้สะพายหลังค่ะ มาดูอีกฝั่งกันบ้างค่ะว่าจะได้อะไร นั่นก็คือของว่างค่ะ <laughs> ส่วนซิปข้างหน้านะคะ ก็จะมีหมวกแล้วก็ถุงเท้าค่ะ เสื้อผ้าพวกนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นชุด limited มากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันสกรีนคำว่า ซีเกม สองพันยี่สิบสอง ไว้ด้วย ส่วนเสื้อผ้าถุงนี้ก็เป็นชุดซ้อมค่ะทุกคน เป็นเสื้อผ้าที่เป็น limited เหมือนกันค่ะทุกคน มันสกรีนคำว่า ซีเกม เอาไว้ด้วย คือแบบเท่สุดๆไปเลยค่ะ ชุดซ้อมก็จะมีพวกกางเกงวอร์ม กางเกงขาสั้น เสื้อคอปก เสื้อคอกลม ถุงเท้า เอาไว้ให้เราใส่ตอนฝึกซ้อมเล่นๆได้ค่ะ และตอนนี้นะคะ ชุดของคู่ซ้อมก็คือหายไปค่ะทุกคน พวกเราที่ไปแข่งนะคะ ก็เลยแบ่งให้กับน้องๆคนที่ไม่ได้ไปแข่งที่เป็นคู่ซ้อมให้พวกเราค่ะ อันนี้แต่ละคนก็จะนำเอาตัวที่ไม่ชอบเอามาวางให้คนที่แบบไม่ได้ไปแข่งมาหยิบกันนะคะ <laughs> แล้วก็จะมาดูกันค่ะว่าแต่ละคนให้ตัวไหนกันบ้าง ของนิดนะคะ ก็หยิบสีแดงมาให้ค่ะ เพราะว่าไม่ชอบตัวนี้ <laughs> ก็จะเอามาให้น้องๆทุกคนที่แบบว่าไม่ได้ไปแข่งแล้วก็เป็นคู่ซ้อมให้เรานะคะ
นี่คือการช้อปปิ้งเหรอ
ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง พอมึงไปซีเกมแล้วมึงวางเลย
ตอนนี้ก็เอาเสื้อผ้าชุดแข่งชุดซ้อมแพ็คลงกระเป๋าเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะนำกลับไปซักที่บ้าน และนี่ก็มาดูบรรยากาศค่ะ นี่คือน้องลุงนะคะ เป็นคู่ซ้อมของทุกคนค่ะ คนนี้ก็คือได้เสื้อผ้าเยอะกว่าคนไปแข่งอีกค่ะ <laughs> top form ค่ะ